วันนี้นะครับผมจะพาทุกๆท่านนะครับเข้ามาเยี่ยมชมบูธของทาง Mercedes-Benz นะครับในงาน บางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสาม ครับว่าทาง Mercedes-Benz นะครับขนทัพรถแรงและรถหรูรุ่นใดบ้างที่น่าสนใจนะครับสำหรับทาง Mercedes-Benz แน่นอนครับทาง Mercedes-Benz เนี่ยเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับเจ้า The New Mercedes-Benz C-Class ใหม่นะครับ The New Baby Luxury นะครับแล้วก็ขนทัพมากับพี่ตัวแรงครับอย่าง Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี สี่สิบสาม นะครับ โฟร์ เมติก Coupe Special Edition นะครับในงานนะฮะก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทาง Mercedes-Benz เนี่ยสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดรถยนต์ Luxury อย่างต่อเนื่องนะครับด้วยการขนทัพรถหรูมาทุก segment เลยมาจัดแสดงในงาน บางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสาม นี้นะครับรถธงอย่างเจ้า Mercedes-Benz C-Class ตัวใหม่เนี่ยถือว่าเป็นรถยอดนิยมตลอดกาลของทาง Mercedes-Benz นะครับควบมากับรถสุดเร้าใจอย่างตระกูล เอ เอ็ม จี อย่าง ซี สี่สิบสาม นั่นเองนะครับสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์แบบที่พิเศษเหนือใครนะครับรถยนต์สปอร์ตในแบบฉบับของ Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี นั่นเองนะครับทาง Mercedes-Benz นะครับได้จัดสิทธิประโยชน์สูงสุดนะครับ Exclusive มากมายนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้นะครับในงานแล้วก็โชว์รูมอย่างเป็นทางการของทาง Mercedes-Benz นะครับทีนี้มาดูกับเจ้า The New C-Class นะครับ Generation ที่ หก คันนี้น่าสนใจครับท่านผู้ชมครับเนื่องจาก The New Baby Luxury คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับประสิทธิภาพการขับที่เร้าใจนะครับกับขุมพลังดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับพัฒนามาพร้อมกับระบบ Mild Hybrid นะครับเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าแบบพิเศษนะครับให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดถึง สิบห้า กิโลวัตต์ฮาวนะครับทำให้รถยนต์ The New C-Class เนี่ยมีพละกำลังถึง สองร้อย แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีนะครับและแรงบิดมหาศาลถึง สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันแล้วก็รอบต่ำที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบเท่านั้นเองนะครับให้ความเร็วสูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมเกียร์อัตโนมัติเก้า สปีดนะครับ ไนน์ G-Tronic นั่นเองนะครับถอดแบบการดีไซน์เอามาจากรุ่นพี่อย่าง S-Class นะครับหน้าจอความละเอียดสูงนะครับการปรับรูปแบบการแสดงผลได้ถึง สาม แบบเลยทีเดียวนะครับทีนี้มาดูราคานะครับมีจำหน่ายทั้งหมด สอง รุ่นนะครับสำหรับเจ้า New C-Class ใหม่เป็นรุ่น ซี สอง สอง ศูนย์ ดี Avantgarde นะครับจะอยู่ที่ราคา สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น นะครับแล้วก็รุ่น ซี สอง สอง ศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับราคาขายจะอยู่ที่ สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนั่นเองนะครับทีนี้มาดูรถรหัสตัวแรงอย่างเจ้า Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี ซี สี่สิบสาม โฟร์ เมติก Coupe นะครับ Special Edition นะฮะคือสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์แบบที่เหนือพิเศษเหนือใครนะครับโดยรถยนต์สปอร์ตในรูปแบบฉบับของ Mercedes เอ เอ็ม จี นั่นเองขุมพลังเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น วี หก นะครับ Bi-Turbo มอบพละกำลังที่แข็งแกร่งแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ และอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อย รอบนะครับ แล้วแรงบิดมหาศาลถึง ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเร้าใจแล้วก็อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ใช้เวลาแค่ สี่จุดเจ็ด วินาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังเป็นเทคโนโลยีนะการขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ เอ็ม จี Performance โฟร์ เมติก นั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบส่งกำลังก็คือระบบเกียร์เนี่ยเป็น เอ เอ็ม จี Speed Shift นะครับ เป็น ไนน์ จี Transmission นะครับ แบบใหม่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ สองร้อย นะครับ เอ เอ็ม จี จี แอล บี สองร้อย อี สามร้อย อี นะครับ รวมถึง C-Class เจ้าตัว จี แอล ซี นะครับ หรือว่ารถอีกหลาย ๆ รุ่นนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็แวะเวียนไปได้นะครับ ที่ทางบูธของทาง Mercedes-Benz นะครับ ในงานบางกอก International Motor Show ครั้งนี้นะครับ